มาเดี๋ยวสนับบวกห้าเลยนะครับทุกคน
พี่จะตาย
โคตรโกงอ่ะ เอ้ยมึงแทงอะไรเนี่ยไอ้โลนไอ้โลน เอาตายเลยเหรอสองทีตายเลยเหรอ
กูเริ่มมาจาก zero และไม่มีเพื่อนอยู่คู่กายกูไม่ใช่เด็กเส้นไม่ใช่ลูกท่านหรือลูกนายกูโตมาด้วยศักดิ์ศรีด้วยสายเลือดลูกผู้ชาย
อืมสวัสดีครับผมผม แน็กนะผมเป็นเพื่อนกับแม็ก ซึ่งวันนี้ก็ไม่อยากพูดเยอะนะครับเจ็บคอเจ็บคอจริงๆไม่ได้ล้อเล่นนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นนี่ใส่ช็อปกันเลยซึ่งด่วนตอนนี้ผมอยู่โรงเรียนไหนเนี่ยน่าจะเทคอะไรไม่รู้อะซึ่งช่วงนี้นะครับแบบช่างมาทำไฟที่บ้านด้วยอะไรหลายอย่างผมจัดห้องใหม่อะไรด้วยนะครับก็เลยลงคลิปน้อยไปหน่อยขอโทษด้วยละกันแต่จะกลับมาลงคลิปแล้วนะครับถ้าเสียงปกตินะ ตอนนี้ยังไม่ปกติอ้าวมีเด็กโรงเรียนอื่นมาบุกโอ้โห ไปเองล่วงเอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนแทงโอ้
สามหนึ่ง สกอร์สามหนึ่ง สกอร์สามหนึ่ง สกอร์สามหนึ่ง
โหลโหลเพื่อนชุบหน่อยสวย สวยเดี๋ยวเดี๋ยวอีนางนี่โดนกูเดี๋ยวเออหัวแตกเลย
เอา
ขอบคุณครับพี่ชาย มาโดนภูโดเนทกูหน่อยเด้ อยากรู้จะหมูหรือไก่วะเอ้ยหมูหรือจ่านี่ไงภูโดเนททีเดียวตายเลย
สวยครับพี่
น้องน้องภูโดเนทโหดไหมน้องเอ้ยเอ้ยพอแล้วพอแล้วพอแล้วโอ้ยโทษ
ความตึง เดี๋ยวพี่จอน
หวัดดีหวัดดีอันนี้แบบอัตโนมัติอัตโนมือ <laughs> มันเป็นระบบ auto ของพี่โทษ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 พาพาไปตีหน่อยดิเพื่อนเพื่อน
พี่อันนี้
ไปดิไปขาวดิ
พี่ไปไป
ห่างหายไปนานห่างหายไปนาน
ไป มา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 
ไปไปไป
ขับเลยขับเลยขับเลย
เองก็ขับเลย
ขับเลยขับเลย ไปขาเดี๋ยวมาร์คให้
มามาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาเลยเพื่อนคันนี้เปล่า
ขาวพี่ไปขาว
โอ้เพื่อนเขารวยเขานั่งอาห้าสิบ <laughs> ประตูขาด
พี่ขาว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 
มาละมาร์คละ
ไปไปไปอุ้ยใกล้ๆโรงเรียนเราเนี่ยอันนี้เทคนิคเปล่า
ใช่เทคนิค
ใช่ครับ
เทคนิคอะไรเทคนิคไมโลเทคโนตินเนี่ย
ใช่
ไปไปไปนี่นี่ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
เลือดร้อนอ่ะ
ร้อนจัด
โอ้โรงเรียนใกล้กันแค่นี้
โอ้ไม่มีคนเลย
ไม่รู้จักโดนลาบานอ
อุ้ยมีอุ้ยมันถือขวานมาเลย
โดนแหละ
โอ้ยตายเลย
โอ้ยเยี่ยมพี่สาว
อะไรวะโอ
ตาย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 
้
โอ้ยขโมยอ่ะขโมยขโมยขโมย
เฮ้ยมัน
แดงดีกว่าพี่ไปแดงดีกว่าแดงคนเยอะ
มันมีแค่นี้เหรอเนี่ยน้อง
ขโมยขโมยมีคน
ไหนพี่เอง
มันหลบอยู่ ไอ้เหี้ยติด เอาเอาไงมาดิ
เอ้ยไปหนึ่ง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 ทรมานมันดีกว่าไหมเนี่ยเนี่ย
เอาดิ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 
เฮ้ย โหลน้องชื่ออะไรเนี่ยถามชื่อก่อน ฮัลโหล
เอ้ยมึงไม่ตอบพี่กูหรอ
ออกไม่ได้ออกไม่ได้
ออกไม่ได้เหรอ
กระโดดดิกูกระโดดอ่ะสเปซบาร์
อ่าลองกดกระโดดกระโดดเป็นไหม <laughs>
ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
นี่ไงนี่ไงเลือดสาดเด
ดิ้นดิ้นไอ้เหี้ยดิ้น
น้อง
อุ้ย
อุ้ยกู
ตัวนี้ตัวนี้
<laughs> พี่เวน ไปข้างล่างเพื่อนมันมาป่ะน่ะเอ้า
เอาหมดแล้วเหรอ
ตายเลยเหรอ
เหี้ย
ปืนมันยิงหัวนะเดียวตายเลยเหรอวะ เอ้านอนมือห้อยเลยเหี้ย
รถขึ้นรถพี่ขึ้นรถเลยเดี๋ยวมาให้
รถมึงมันปุ๊กปิ๊กจังวะ
ตกปิกดิพี่ แม่งความอย่างง่ายอ่ะโดนบัมอ่ะ
ปุ๊กปิ๊กปาไปยองกุ๊กกุ๊กขึ้นมา
ไอ้คนไปไหนนะไอ้เรามากันสามนี่หว่า
แล้ว อุ้ย เรามากันสามมันนั่งสี่ด้วยเนี่ย เฮ้ยพอมีพอมีพอมีกระทืบกระทืบกระทืบ
พอมีพอกินนะ
พอมีพอกินน้อง มาเดี๋ยวสนับบวกห้าเลยนะครับทุกคน
เราตาย
โคตรโกงอ่ะ เฮ้ยมึงแทงอะไรเนี่ยไอ้โลนไอ้โลน เอ้าตายเลยเหรอสองทีตายเลยเหรอ มาดิ ตัดที่อะไร เฮ้ยเพื่อนนี่กู เฮ้ยมันหลบว่ะ ไอ้นี่มันหลบเป็น เฮ้ยเฮ้ยไม่โดนเฮ้ยว่าวหลายหมัดเลย
โดนสนับโปมันอ่ะ
รออะไรอ่ะ
อ้าวมันต่อยไม่ตายพี่อย่าหาเล่นเด้อ
ต่อยไม่ตายเลยเมื่อกี้พี่ต่อยสองหมัดหัวสะโพกร้องอ่ะ
ตายดิสัตว์
นี่ไงนี่ไงเฮ้ย ใครบอกไม่ตายวะเออไม่ตายจริง
ตาย
ไม่ตายจริงเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นมีดเป็นไม้ดีกว่า เปลี่ยนเป็นไม้ดีกว่า
เยี่ยงเทสแต่มันเฮดว่ะ
นี่ไงไอ้หยิกไอ้หยิกไหหลำหำไหล อุ้ยไอ้หยิกไหหลำมันโหดจังอะ ไอ้น้องน้องเดี๋ยวพี่เองไก่หยิกไหหลำอะ
โอเคโอเค
นี่ไงหยิกไหหลำ อุ้ยมันว้าไปนู่นละ จุยชิบหายละไอ้หยิกไหหลำเก็บหมดเลยนี่ไงไอ้หยิกไหหลำ ชุบเรา เฮ้ยมีนักมวยเป็นเบลซิมโปมันคอนไมแฮนตรงนู้นว่ะอันนี้คือเราจะล่องกันหมดเลยเหรอเนี่ย
โรงเรียนเลย
มันมันไม่ไหวกับเราดิพี่
ไม่ไหวกับเราสักคนน่ะ
ออนทัวร์พี่ออนทัวร์พี่ดอน
โอเคน้องบาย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 
ไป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 
อย่างเองว่าเลยอย่างเองว่าเลย
ไม่ไหวหรอก
โอ้เรามากันไม่กี่คนยกพวกแบบทีละโรงเรียนเลยคนดู ไปเว้ย น้องเองว่าเสียงพี่แหบไหม
แหบ
เออมันไม่หล่อเหมือนสมัยหนุ่มๆเลยเนาะ
พี่แก่แล้วไงเอ้ยไม่ใช่
น้องก็
<laughs>
<laughs> พี่เสียงไงอ่ะพี่ใช้เสียงเยอะช่วงนี้
โอ้โหคนเยอะพี่เยอะจริงเนี่ยไม่ได้
เหมือนเหมือนพี่เหนื่อยนะ
ไหน
เล่นพูดเล่นด้วย
พี่ไม่เหนื่อยหรอกอุ้ย
โอ้โหดูดิ
เราจะไหวไหมเนี่ยถอยนะกลับลำไหม
ไปพี่
โอ้ย
ลำมาถึงละ
มันไม่มีที่เล่นเลยนะพี่
ไม่มีไม่มีให้กลับอะน้อง ไม่มีทางลัดว่ะวันนี้มีแต่ทางลุย
อุ้ยดำดำอย่าอย่า
นี่ไง
มาแล้วมาแล้วพี่โดนกูมาแค่นั้นแหละ
อย่าอะไรน้อง อย่าอะไร อุ้ยมันสไลด์ไปนู่นเลยเหรอ อย่าอะไรน้อง
โป้นี่หว่า
ปีโป้ไหนวะ ปีโป้เพชรเกษมหรือเปล่า อานนท์อะ ปีโป้อานนท์เพชรเกษมเปล่า อุ้ยอ่ะ นี่ไง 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 ตีแม่งสอนลูกใครที่ไหนอะอุ้ย น้องก็โหลดชุบพี่หน่อยสวยเล่นปากฉลามบ้างดีกว่านี่ปากฉลามแจกเดี๋ยวคนดูอ้างอีกไอ้โดนเล่นแต่ของโกงเฮียมาวันนี้มีปากฉลามด้วย นี่ไง
สวยพี่ดอน
โนอีโมเน้นอีเม วิโอจะอีโมอยู่แล้วไอเวนนี่ ไอเวนนี่
ไอสัตว์เต็มหัวฮีโร่
ทีบ หมุนเตะ เฮ้ยหลบ ลบ ลบเอ้ย อีเมอีเม ว้าอีเมไหมล่ะ โอ้ยขอบคุณครับเพื่อน
เนี่ยเจ็ดคิวเนี่ยพี่เห็นปะ
ให้รถไปโดนคน
มาช่วยแล้ว
แอดครับแอดครับโดนโปรครับแอดโดนโปรเมทาซีนทำไมอ่านลืมเรื่องของเราครับแอด
พี่โดนพี่โดนพี่ถอยดีกว่าพี่เจอโปรพี่ถอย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 โปรอ่ะ
ไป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 โรงเรียนไหนบอกพี่เลยน้อง
ครับแดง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 
เดี๋ยวคอยดูคอยดูพี่จะโชว์วิชาหายตัวพี่จะโชว์วิชาหายตัวหนึ่งสองสาม
กลับไปแดงก็ได้ ก็ขึ้นมาใช่ปะล่ะ
หายจริงพี่
นี่มาแล้ว <laughs> เอ้ยเอ้ยไอ้นั่นเด็กไหนอะ เด็กบ้านเฮ้ยเด็กบ้านอะ
อันนี้อันนี้อันนี้จกจกตู้เอทีเอ็มเด็กจกตู้อันเนี้ย
มันจกไปทำไมอะตู้อะนั่นไงมันขโมยแล้วน่ะ
มีได้ตังค์พี่ได้ตังค์สองพัน
อืม ไปรอบสุดท้ายแล้วนะโอ้โหไปมาหลังโรงเรียนแล้วเนี่ย
น้ำเงินก็มันตีกันอยู่แต่มันมีโปรไง
โอ้กำลังมันเลยกำลังนัวเลย กำลังนัวเลยเนี่ยตอนที่เล่นกับน้ำเงินแม่งโดนโปรเมทาซีนนี่
แทงไม่สนใครอ่ะ
รออะไรอ่ะ
แม่งแบบ เห็นเราไม่คิดขวา
พี่อย่าแทงไม่สนใครอ่ะ
อีโมอีโมรัว
อีโมรัวๆพี่อย่างโหดนะน้อง ไหนใครบอกข่าวเยอะอุ้ยเยอะจริงเยอะจริง
เยอะเยอะเยอะอยู่เยอะอยู่ เอาได้อยู่นะ
นั่นไงมันกระทืบเพื่อนเราอยู่ข้างในอะน้อง หมาไรสัตว์เจอไม้พูโดเนตกู
ไหนไม่เห็นมี
อ้าว ไม่เกี่ยวกับผมแล้ว
นี่ไงไม้เดียวไม่ต้องแอค ไม่ต้องแอคเพื่อนไม่ต้องแอค
อ้าว
อืม อุ้ย
เดี๋ยวมึงเจอไฟคอกไอ้สัตว์เดี๋ยวมึงเจอไฟคอก
เคพี่โดนกูอีกตายอีก
ไฟคอกอะไรวะ
นี่ไงไฟคอก
โดนเกิดมาพี่
ขออนุญาตเล่นปากฉลามแจกนะครับเพราะว่าโหด
นี่ไงอ้า
เฮ้ยลาอุนแทงน้องกู ลาอุนแทงน้องกู อุ้ยโดนน้องตัวเอง ลาอุน เออกดปั๊มยาหนีกัน
ตายตายตาย
แทงแทงซ้ำ <laughs> เอาหมดแล้วหนอ มันแบบเหมือนเราแบบเป็นพวกรุ่นใหญ่อะ ไปไหนมาไหนมีแบบ
ชิวพี่ชิวไหมชิวไหมชิวไหม
ไม่ปกติโรงเรียนนี้เยอะนะแต่ไม่รู้ไปไหน
มีแต่คนกลัวพี่มีแต่คนกลัว
มีแต่คนกลัว
มันน่าจะไปนอนอ่ะโรงเรียนเนี้ย
เจงเจง
มันดึกแล้วไงเด็กๆน้องๆหนูๆไปนอนหมด
ใช่พี่ร้านเกมปิดพี่ร้านเกมปิดแล้ว
โอ้ยไอพวกไอพวกนี้มันนอนดึกไอพวกนี้มันนอนดึก
ร้านร้านเกมมันปิดอ่ะ
อุ้ย
ไอพวกนี้มันนอนดึกพี่ดน
นี่ไง ไปน้องไป
วนไปแดงแล้วก็น้ำเงินต่อเลยพี่
ตอนแรกคลิปนี้แบบ
เราวนอยู่แค่เนี้ย
ตอนแรกคลิปนี้กูจะแบบเล่นสนับไอ้เหี้ยมีคนบอกว่า
ออนทัวร์พี่ออนทัวร์
อย่าเล่นสนับเลยโอเคกูไม่เล่นก็ได้ <laughs> ออนทัวร์ไปทั่วประเทศไทยกว่าเงินกูส่งให้ครอบครัวแล้วมึงเป็นคนประเภทใดยังขอเงินแม่และคนรอบตัวนี่ไง ยังโดน มาละมาละมาละ
น่าจะไปแล้วมันน่าจะไปแล้วโปรน่าจะโดนแบนไปแล้วเล่นได้เล่นได้ ชิวชิวชิว
โอ้โรงเรียนแดงไม่อยู่แล้วว่ะโอ้อยู่ข้างใน
ข้างในเต็มเลย
ละอูน เล่นไม้ดีกว่าคนดู
ตายเป็นตายอ่ะ
มาแล้ว มาแล้ว อุ้ย ไปแล้วไปแล้วโกโก้กลัว หมอบมาดิ
คุณเหมือนเคยเสกของ
ฮะหน้าคุณคุณเหมือนเคยเสกของ น้องใครบอกพี่เสกอ่ะพี่เสกอะไร นี่ไง
เสกของยังพอเสกคนยังไม่ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้แล้ว
โมดีกว่าใช่ไหม
อุ้ยลุงแม็ก
ลุงแม็กอะไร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  ลุงแม็กอะไร กูคอสเพย์สัตว์รู้จักเปล่า ถ้าไม่รู้จักไม่เป็นไร
กูถามว่ามึงจะหนีไหม
ไม่หนี หนีดิยังไม่หนีก็ตายดิ นี่ปีนออกรั้วเลยแม่งปล่อยเพื่อนตายตามมาดิ
ไอ้แม็ก
ไอ้โจรห้าร้อย
พี่อย่าฆ่าผมตรงนี้กลัวผมกลัวไม่มีใครรู้ป่ะ มีมีมี
โล่น
พี่พี่มาฆ่าไม่มีใครชุบผม
มากูมาควายมา
อ้าว มาเวตึงแหวะ สวยน่าเบื่อ น่าเบื่อมาก ไปแล้ว